バン、本当に会いたかった。
If everything I dreamt of it was true.
大切なものを壊さないで。万風の逆鱗。
คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ด บาทกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นคลิป Update ข่าวสารฉบับพิเศษอีกแล้วครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ รูปแบบการ Update ของเกม เจ็ด บาทเนี่ยมันก็ค่อนข้างแปลกไปหน่อยนะ เพราะว่าหลังจากที่มัน Update ตู้ Gacha ใหม่ สอง อาทิตย์ครั้งนะครับทำให้คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยส่วนมากมันก็จะเลื่อนไปด้วยนะก็จาก pattern ที่ผ่านมานะครับ ทุกครั้งที่มีการ Update ตู้ Gacha ใหม่เนี่ยคอนเทนต์จะเยอะเป็นพิเศษครับ และอีกอาทิตย์นึงนะครับ อาทิตย์ที่ สอง ที่ไม่มีตู้ Gacha ใหม่เนี่ยคอนเทนต์จะไม่มีอะไรมากนะ จะมี quest อีเวนต์ต่างๆ เล็กน้อยนะครับให้เราทำและผมคิดว่าต่อจากนี้เนี่ยมันคงน่าจะดำเนิน pattern แบบนี้ไปนะครับ และสำหรับข้อมูลข่าวสารที่จะ Update ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะได้เห็นต้นคลิปกันไปแล้วนะ นั่นก็คือ Final Boss บันนั่นเองครับกำลังจะมาแล้วนะครับสำหรับ Final Boss บันที่จะมาถึงนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าตัว Gacha ที่จะมาเนี่ยจะเป็นตัวอะไรแล้วก็ Dutch Assault เนี่ยจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมอันนี้ผมก็จะพูดจากการคาดเดาของผมเองนะสำหรับตัวละครใหม่ที่จะ Update เข้ามาในอาทิตย์หน้านะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวในคลิปนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นครับนี่ครับจะเห็นได้ว่ามันมีวาเลนติชุดว่ายน้ำอยู่นะครับและตัวที่จะมาในอาทิตย์หน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นน้องวาเลนติว่ายน้ำนี่แหละครับเพราะ Final Boss บันนะครับตอนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันมาช่วงประมาณเดือน เจ็ด ปีที่แล้วนะครับก็ถ้าลองนับจากของเรานะรู้สึกว่าจะห่างไปประมาณเกือบ เจ็ด เดือนได้เลยนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Final Boss บันเนี่ยมันมาพร้อมกับวาเลนติชุดว่ายน้ำด้วยครับ ก็นี่ครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เว็บเกมบิตนะครับ เรามาลองดูข้อมูล Update ที่ผ่านมาของเซิร์ฟเวอร์ Japan กันหน่อยละกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ตอนช่วงประมาณกลางเดือน เจ็ด ปีที่แล้วนะ Final Boss บันนะครับได้ Update เข้าเกมมานะ ซึ่งตอนที่ Final Boss บันมานะครับ ต้องบอกว่ามันได้ Update มาพร้อมกับกิจกรรมว่ายน้ำนะครับ และตู้ Gacha Step Up ในตอนนั้นนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ตู้ Gacha ของน้องวาเลนติสีฟ้านะครับ กับน้องอิสตินสีเขียวครับ ก็ถ้าอ้างอิงจากตรงนี้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับ ที่สัปดาห์หน้าจะมีเป็นวาเลนติแล้วก็อิสตินสีเขียวแน่นอนนะครับสองตัวนี้แหละเข้ามานะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะมีตัวที่ สาม หรือเปล่านะครับทำไมถึงต้องเป็นวาเลนติสีฟ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็นจากในคลิปแล้วนะ คือน้องวาเลนติสีฟ้าเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวทำคะแนนของ Final Boss บันก็ว่าได้ครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดจะอัพมายังไงเนี่ย มันก็น่าจะต้องอัพตอนนี้แหละครับ ส่วนที่ผมคิดว่าอาจจะมีตัวที่สามนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ผมคิดเพิ่มเติมเองนะครับ คือมีโอกาสที่น้องโมโนฟ้าจะ Update เข้าเกมมาเหมือนกันครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีไปสองทีมที่ใช้ตี Final Boss บันแล้วนะ คือมันมีน้องโมโนฟ้าอยู่ด้วยนะครับสำหรับโมโนฟ้านะครับเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยก็ยังไม่ได้ Update เข้าเกมมานะ และตอนที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นโมโนฟ้าเข้ามานะครับ จริง ๆ มันมาหลัง Final Boss บันนะสำหรับโมโนฟ้าของญี่ปุ่นนะครับ มันมาตอนช่วงประมาณ King Fest นะ ซึ่งในตอนนั้นตู้ของโมโนฟ้าเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตู้ที่มาพร้อมกับน้องลิเลียแดงนะครับ แต่ว่าลิเลียแดงของเราเนี่ยมันมาพร้อม King Fest ไปแล้วใช่ไหมส่วนโมโนฟ้าเนี่ยยังหายสาบสูญอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเหมือนกันที่โมโนฟ้านะครับจะ Update เข้ามาพร้อมกับตู้วาเลนติแล้วก็อิสตินนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมย้ำอีกทีนะว่าอันนี้ผมคิดเองครับ ต่อมานะครับเรามาอยู่ที่เว็บ Ultima นะครับ เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าตู้ Summer Special Step Up ของวาเลนติแล้วก็อิสตินเขียวตู้นี้นะครับ มันมีตัวละครอะไรอยู่บ้างนะ ก็นี่ครับ มันจะเป็นตัวละคร เจ็ดหายนะทั้งหมดเลยนะครับ มีเพียง เก้า ตัวนี้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการตัวละคร เจ็ดหายนะนะครับ ผมบอกเลยว่าเปิดตู้นี้ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับ เจ็ดหายนะตรงนี้นะครับของญี่ปุ่นต้องบอกก่อนว่าตู้นี้เนี่ยมันมานานมากแล้วนะครับ มันมาตั้งแต่ เจ็ด เดือนที่แล้วอย่างที่ผมย้ำไป ซึ่งมันมาก่อนช่วงฮาโลวีนด้วยนะ เพราะฉะนั้นล็อกซี่เขียวกับชินแดงมันก็ไม่อยู่ในตู้นี้นะครับ แต่ถ้าเซิร์ฟเราเอาเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่แน่นะ ผมว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ล็อกซี่กับชินเนี่ยเขาอาจจะ add เพิ่มเข้ามาด้วยนะสำหรับตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องรอดูว่า Netmarble จะใจดีกับเราขนาดไหนนะครับสำหรับข้อมูลสุดท้ายที่ผมจะ Update ในวันนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูทีมที่จะใช้กับ Final Boss บันกันหน่อยแล้วกัน ว่ามีตัวละครไหนบ้างนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครน้องวาเลนติแล้วก็อีสตินรวมไปถึงโมโนนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ขอพูดถึงแล้วกัน ผมขอรอดู Official ฟันธงก่อนนะว่า สาม ตัวนั้นจะมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วก็ rank ให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะ ก็ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เว็บเกมวิดกันก่อนละกันสำหรับตัวละครสายโจมตีที่แนะนำนะครับ คือตัวละครที่มีความสามารถห้ำหั่นอยู่นะครับ ห้ำหั่นก็คือสามารถสร้าง damage เพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเกจท่าไม้ตายศัตรู หนึ่ง จุดนะครับ ก็จะมีเป็นน้องวาเลนติฟ้านะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะ แล้วก็จะมี Arthur ฟ้า เอลาเต้นะครับ และสุดท้ายจะเป็นมิลิมครับ และสำหรับ Final Boss บันเนี่ย ถ้าเราจะไปสู้ต้องมีตัวละครที่สามารถลดเกจท่าไม้ตายได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างนะครับก็จะมีเป็นลิเลียฟ้านะครับ ป่าแดง โกเทอร์แดงนะครับ แล้วก็เฮลบัมแดงนะ ส่วนตัวละครอื่นนะครับที่สามารถใช้ได้ดีเหมือนกันนะ ก็จะมีเป็นโมโนฟ้านะครับ อันนี้เซิร์ฟเราก็ยังไม่อัพนะ มาโทน่านะครับ เดียเน่ อิสตินฟ้า Elizabeth นางฟ้านะครับ King ฟ้า ล็อกซี่แดงนะครับ และสุดท้ายก็ป่าเดอะวันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เปิดเดอะวันมานะ ผมบอกเลยว่าน่าจะสบายครับสำหรับทีมที่แนะนำของเว็บนี้นะครับ มีทีมอะไรบ้างนะ ทีมแรกจะเป็นทีมวาเลนติเลยครับ จะใช้เป็นลิเลียลิเลียฟ้าวาเลนติ arthur นะครับ แล้วก็เป็นเจริโก้ฟ้า support ครับ ส่วนอีกทีมนึงนะครับ จะเป็นทีมที่ไว้ใช้สำหรับฟาร์มนะ จะมีเป็นป่าเดอะวันนะครับ วาเลนติฟ้า โมโนฟ้า แล้วก็สุดท้ายเนี่ย support ใช้เป็นเจริโก้ฟ้าครับ และทีมสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ไม่มีน้องวาเลนติแล้วไม่ได้เปิดนะครับ เราก็สามารถใช้เป็นลิเลียฟ้า arthur ฟ้า มาโทนาและเจริโก้ support ได้เช่นกันนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของเกมวิดนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของอาร์เทอร์มากันบ้างครับสำหรับทีมเก็บคะแนนนะครับของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ ถ้าใครมีตัวละครเหล่านี้อยู่เนี่ยสามารถไปลองได้นะ เพราะว่าทีมนี้เป็นทีมเก็บคะแนนตอนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นในตอนนั้นเลยครับ จะมีเป็นวาเลนติฟ้านะครับลิเลียฟ้า arthur ฟ้า แล้วก็เจริโก้ฟ้านะครับ ส่วนอีกทีมนึงนะครับ เราสามารถเล่นทีมเจาะได้เช่นกันนะ ก็จะใช้เป็น arthur ฟ้าลิเลียฟ้า ดัตมานฟ้านะครับ แล้วก็เจริโก้ฟ้า support นะครับ และทีมสุดท้ายนะครับสำหรับเว็บออเทอร์มานะ ทีมนี้จะเป็นสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครดีๆนะครับ สามารถใช้เป็นสเลเดอร์ฟ้า arthur ฟ้า King ฟ้า แล้วก็มามัด support ได้นะสำหรับทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่เราต้องการเคลียร์เพื่อผ่านอย่างเดียวนะครับ อาจจะไม่ได้ต้องการเก็บคะแนนสูง แล้วก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะสำหรับเว็บออเทอร์มานะครับเขาก็มีจัดตัวละครที่เหมาะแก่การเอาไปใช้สู้กับ Final Boss บันด้วยนะ จะมีเป็นวาเลนติฟ้านะครับ arthur ฟ้า โมโนฟ้า ดัตมันฟ้าลิเลียฟ้า King ฟ้า แล้วก็เจริโก้ฟ้านะครับ ส่วนตัวละครสายโจมตีที่เหมาะแก่การเอาไปใช้ในการฟาร์มด่านนะครับ ก็จะมีเป็นป่าเดอะวันนะครับสเลเดอร์ฟ้า แล้วก็ลูโดเชลครับ และสุดท้ายครับสำหรับของรางวัลนะ เพื่อนๆก็คงอยากรู้นะครับว่าของรางวัลมันแจกยังไงบ้างนะครับสำหรับชุด costume ของน้อง Elaine นะครับ เราสามารถใช้ point แลกได้เลยนะ แต่ว่าชุดของบันนะครับ นี่ชุดนี้นะ คือเราจะสามารถได้ก็ต่อเมื่อได้คะแนนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากผู้เล่นทั้งหมดขึ้นไปนะครับ เราถึงจะสามารถได้รับนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ชุดบันเนี่ยก็อาจจะต้องขยันนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะมีข้อมูลเพิ่มเติมจาก Official มาอีกทีละกัน อ๋อแล้วสุดท้ายนี้นะครับผมลืมบอกไว้นะสำหรับตัวละคร Dutch Assault นะครับผมคิดว่าก็น่าจะมาต่อจากตู้วาเลนติอีก สอง อาทิตย์นะครับ ก็ถ้าพูดตามไทม์ไลน์ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยทาง Netmarble เขาเลื่อนระยะเวลาออกไปนะ เพราะผมคิดว่าเขามีบทเรียนนะครับ จากการที่เขาอัปเดตตู้มารัวๆแล้วคนค่อนข้าง anti นะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็พยายามขยายเวลาให้เราเก็บเพชรได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น Dutch Assault นะครับ ก็อาจจะต้องทำใจ อดทนรอไปอีกสักหน่อยละกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้เลยกันครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ